แต่ช็อตนั้นเมื่อกี้เนาะ
แม่นแม่น
น้อยๆขึ้น
มาเบิ่งบ่าวแดงเคยสระบุรีท่านผู้ชมเคยลาวเฮาเคยไทย ทั้งเคยไทยเคยลาวแล้วตอนนี้ ควงแห
ถูกไหมน้อย
มองจากเส้นจะใช่ฮะ
นี่3 เซนครึ่ง
3 เซนครึ่ง
บ่กันปลาให้ปลามาแล่นซื้อ เดี๋ยวเขาไปไล่ในคนนี้ นี่ลองเบิ้งตัวนี้ก่อนนะนี่ มันขึ้นเมื่อกี้นะ
ค่อยไปเนาะบ่ได้จับแห่มานำ บ่ได้ควงแห่ช่วยกัน
แหไปแล้วมาอีกปากนี่อยู่ถึงบ้านอยู่
นั่นแหละมื้อนั้นยังสหายควงดียังได้
เดี๋ยวจังไรมันก็มาได้ปลา ไล่กันไล่มันดีๆ นี่น้ำคุ้นๆอ่ะมันก็ไล่แล่นแล้วมัน พันบุจ้าพันบุเนาะ ขึ้นมัน ปลาข้อหน่อยนะขึ้นมัน
มื้อนี้ก็อากาศร้อนท่านผู้ชมเอ้ย อ่ะ
เด้อ
โอเค
ตัวนี้บุจ้าขึ้น มันหนาแม่นนะเลย เบิ่งก่อนเสือบักคอ
เอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยได้ปลาตัวหนึ่งแล้ว
เขาขโมยจนหมดเลย
<laughs> ได้ตัวหนึ่งแล้วน้อย
เขาขโมยจนหมดแล้ว
หัวมาละมันน้อยเราหัว
มันหลุด
เออถึงผ้าไอ้เนาะ
ฮะ
จะมียังใส่กันแล้วว่ะ
นี่
นี่ได้ปลาข้อแล้วน้อยได้ปลาข้อ
นี่ก็มี
<laughs> ได้ปลาข้อแล้ว
ตัวน้อยตัวไม่ใหญ่ เอาได้
ลืมแล้วลืมแล้ว
เดี๋ยวโยนไปให้ เริ่มออกได้ปลาแล้ว
เออ
เด้อ เบิ่งก่อนเพื่อมีอีก เห็นปะ แลนกุลุกกุลุกกุลุกเลย <laughs> ทำนี่ก่อน
เอามาเว้นบอดใกล้ๆนี่เอาก่อนเอ้ยเด้ห้องอยู่เด้
มันเริ่มโหมมาเท่าที่แล้ว
มาแล้วมันยังชื่อห้องมาพี่อยู่ ดักไพ่ ปีกปลากินข้าวเลยบาทนี้กันลูกเอ้ย
เออพักเลย
ได้จะโตจะได้จะโตละ
สองตัวหนึ่ง วันโคมเดียวนึงเลย
เนาะ
เออ ทางในมันจะเป็นไล่เลยทางในอีกมันจะเป็นไล่เลย มันขึ้นตรงนี้ก็เลยระวังตรงนี้นะ ตัวใหญ่ตัวสมันแหละขึ้น
เพื่อปลาคอตัวใหญ่เนี่ยปลาคอ
ทำ ทำโปรตีนนี่แหละ
ตัวใหญ่
บอกว่าไงเนาะ โว้ยบุเนี่ยเอ้ยข้างในบุเนี่ยมันข้างในมันจะเป็นไล่เลย เบิ่งก่อนงมเบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวเว้ยเนาะมันขึ้นก็เอา ไม่งั้นเขามาลงเอาไปเลยโอ้พี่ได้ปลา ปลาไม่หน่อยได้ไงตัว เออคงเป็นตำราแล้วแหละเนี่ย เบิ่งปลาใหญ่ที่ได้เบิ่งแต่ไม่หน่อย ตัวเบลอเลยมันยังได้ อู้หนึ่ง ไปไหมโอ้โห
วิทย์มากูอยู่นี่คือกะ
เอ๊ะ เดี๋ยว
มันกะบ่ได้แดดปานใดมันบดมันลม
โอ้ย ทำอีกละ เฮ้ได้หนึ่งสองตัวแล้ว
สองตัวแล้วเนาะ
เห็นไหมมันขึ้นก็โอเคแล้วมันขึ้นอ่ะ
แต่กินอยู่นะมันอีสาน
เดี๋ยวทำเอง
ปลาเข่งมันนั่นน่ะ
พ่อ
พ่อ
ตัวนึงมาถามนึง เออเอาว่างเลย ติดมือนะฮะ รอขึ้นนี้เดี๋ยวรอไล่ข้างในอีกหน่อยข้างในหน่อยไล่อีกเดี๋ยว งมตัวนี้ก่อนงมไม่ดีก่อนเผื่อมีอีกได้จัก ไล่ไปไล่มาเห็นไหมเจอจนได้ <laughs> ไม่แน่นะเผื่อเจออีกจัก
มองดังอยู่นี่บ้า
เออ
มันบ่ลง
ลมมันหลายพูดว่าวันลงมาเยอะ มันจะบ่ติด <laughs> ลมมันหลายอ่ะ เห็นไหมวันโคมเดียวก็ได้สามตัวเลย เห็นไหมอีกอ่ะ ตัวไม่ใหญ่แค่นี้เนาะ ใช่ เดี๋ยวค่อยจะไปดูข้างในมันอีกข้างใน ลองขึ้นข้างในไล่ข้างในก่อนข้างในมันไม่ไล่เลย นี่ข้างนอกเฉย
ขณะข้างนอกมันยังได้สามแล้ว
<laughs> เออ
เริ่มก่อโคมก่อไฟ แล้วมันห่มแล้วมันก็เริ่มบดมาทั้งที่
อืม ทางกระเป๋าก็คือเป็นเยอะ
อ้าว หมดแล้วมั้ง
บาง
มีแค่นั้นมั้ง
ไข่
เก็บก่อนหมดละ
หมดละ
แล้วหวานไหม
ค่ะ โอ้สเต็ปดีมาก
ถือว่าโอเคนะทำนี้กันเนาะ
เออโอเคแล้ว
ยังไงอีกเดี๋ยวยังไงรออะไรอะไรไง
ได้ปลา3ตัว เห็นมีอีก2คนควงแห้งคัก มันตีกัน ได้ปลา2ตัว นี่ไง อ้ายดิอุ้ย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 
เขากินจะหมดแล้วป่าในหนองเขา
เออเหลือเขาแล้ว เหลือเขาอ่านแล้วจึง
อ่ะหมดมัน
เขียนมาบ่เจอมื้อนี้บ่เห็นเด็กน้อยนั่นซื้อเขียนว่าเขามาวิทย์อันนั้นน้อย
เออ
แล้วพอดีเลยไปได้ทางแถว
อีนี้เลย
ก่อไฟ กำลัง นี่ทางนั้นก็บอนอยู่ทางนั้นก็บอนโห
บอลอยู่บ่ ลงมาแล้วคน
เขาขึ้นมาบางที เขาก็ลงหนองย่างนี่ก่อน
โอ้
ก่อฟืนก่อไฟ
แค่เด็กน้อยกับเพื่อนของเพื่อน เรื่องนี้
เออ
คือจบกินน้ำ
ไปพักนะฮะ
อันนี้ ลืมเกลือ
<laughs> แต่สาวกับตลก อันนั้นแค่บ่ตามมากกันแล้ว
อืม
ไปว่าอย่าลืมยังลืมยังคิดช่วยเดียว
<laughs> ปีกปลาไว้ใช่
เฮือนชานอัดจบเจือแล้วบ่
เอออัดเลย
ไปขายนะมาไม่ไหม้ซ้ำฮะ
อัดแล้ว
เออ
อัดแล้ว
ไม่มีเผยอยู่เฮือนก็มัน
ได้สองตัวว่าปลาข้อเอาปอง
เออได้สอง
จามกินก่อน
จ้าไม่มีเกลือนะ
เออ วันมันน่ะ เขาก็กินซีนทางในมันเอา
ผู้ เอ้ยใช่ย่างมือเอาเกลือจ้ะ
เราชิมือเอาเกลือ
อ้าว
โอ้ยย่าแล้วเอาปอง ไม่ไปขอนเอาบุหรี่เนาะ
เออแม่นแหละก็แนวมันแหละ
<laughs>
เออโอ้ย
จะไปขอนเอาบุหรี่
ไก่นึง
เออไกลๆหนึ่ง ย่างไปคอนเอ้ยบุรีเนี่ย จะได้เอ้ยสิย่างไปดอก ไปขอเกลือน้ำลาว
แม่เราโยกเนาะโอ้ย
เนี่ยน้อง คุณบอกก็คือเรื่อง
ได้อีกจากสามตัวพอดีนะน้อย ทางนี้ก็ก่อฟืนท่านผู้ชมเอ้ย
ไปแล้วไป
เออไล่แล้วทางนั้นไล่
คุณน้ำคุณเริ่มจะขุ่นดีกว่านี้
แม่นเห็นมีสองคนกวนแห้งคัก
แล้วก็ควงเป็นนะเหวปะ
บ่เป็นแล้ว
บ่เป็นบ่
หักควงกับควงบ่แตกน้อยเอ้ย ภาษาเอ้ยนี่แหละ
เอ้ยเจ้ากับผู้หนึ่งก็เป็นได้เนาะ เอ้ยดิจ้ะ
ไปปรุงนะ
เออเขาเห็นไปฆ่าปลาเนาะปลาเขาก็จะควงออก
โอ้ยโอ้ยเอ๊ะอันนะฮะ เราเป็น มากินข้าว กินยากินปลาอยู่หนอง นางน้อยกับบ่าวแดง โอ้หางบดแดงก้นน่ะนะ ดังฟืนก่อไฟแล้วท่านผู้ชมเอ้ย กินน้ำก่อน กินน้ำเติมพลังก็จะไปคอเกลือ <laughs> ชิโตมานะเดี๋ยวชิโต
เออ ในพวกลาเพื่อนเลย
ชิโตมาเลยคือมาเอาเกลือ มากินปลาลืมเกลือ กับไพ่ก็เกือบลืมหัวเราไปเอาเทื่อที่สองวันนี้
เออเจ้าเว้าผู้เล็กนี่คิดชัว ลืมกินเบิดลืมกินกันเขาเพิ่งจะมากินป่า นั่นเน้นแน่มากินป่าเนอะ
บนแน่บ่เห็นพักอีมี่นี่เนาะแถวดินเจ้าน้อยเอ้ย
พักที่สัก
โอ้ยมันแกงใส่หอยโคตรมาแซ่บนึงพักอันนะฮะ
แม่พักกระทกหรอ
เออนั่นล่ะ
ฮะมันเป็นเครือบ่
เออ
ผมมีแถวที่เฮาอยู่แถวทาง
แซ่บแต่เออยาก
เออเก่งขึ้น
ยามนี่แหละ เอ้ยไปบ้านนาเกียวมื้อนั้นเอ้ยไปหาเลย ได้เดี๋ยวนี้มันแก่หมดเลยเบิ่งสองสามมื้อสิโทรหาเขาอีกก็
พักที่ชมที่คมก็แซ่บ
เขียนว่ามันย่างแล้วสิไปเก็บแล้วบนเอ้ยถ่ายรูปลงอะเด้ ได้ฮอดหน่อไม้อะเด้น้อย
เออ
อันนั้นละเบ้อ ควงอีบ่รอบหนึ่งบ่ฮะ
พวงจะได้กินพูแล้วคุณพูดจักรอบเลย
<laughs>
พวงจะท่อง่ายพูแล้ว
บ่บวกขึ้นมาเนี่ยเนาะจากบาทหนึ่งเนาะ
โอ้ย
บอนบาทเดียวเราควงใส่ได้สามตัวนั่นนะ
เออ
มันยังว่าน้ำมันกุดสิ
เออน้ำขุ่นจังหน่อยพุ่นแหล้ว
อ๋อเจ้าบกควงสิมันกับบุคุณแล้ว
ควงแบบเตาให้น้ำขุ่นเนาะ
เออ มันกูพ่ายกับลูกฉลานอยู่เหรอ
เริ่มเป็นถ่านจังหน่อยบ่พอใส่ได้ปลาพลันได้ได้จะถ่านหมดแล้วไปท่านได้ปลา
เดี๋ยวมันขึ้นก้อนขึ้นกันเนี่ยปลาดีแล้วเว้ย มีตัวนึงอ่ะเนี่ยเติบอยู่ปลาคอปลาคอปลาขาวนี่แหละ กินเนี่ย
มีเงินขายมันไปนี่แล้วก็ขนมเยอะ
เออพอดีเลย เดี๋ยวมันมาบอนพักพี่ มาบอนพักอันนั้น พักมอง
แต่มันเดี๋ยวขอลองดูนะนี่มันไม่มี
มาตะนวด เงินขายมันสิไปกิน
เงินขายมันนั่นแหละไปกินบุฟเฟ่ต์
เอาก็ได้แล้วเป็นอย่างอื่น ก็พอดีเงินวันนี้วันออกว่า
<laughs> พอดีเลยเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ขายมันต้น
เออเลี้ยงกูเฟ่
นี่เงินเดือนนี้วันอ้วนออกอะไรพวกเนี้ย
หาเงินเดือนเขาออกว่าบ่อื่น
เออพวกเงินเขาออก
อ่ะ มีแต่เงินเดือนออกมาโปรโมชั่นเยอะแยะ
เดี๋ยว มันบ่มีขึ้นเลยวะ
ควงหักลงเลยตะนวดพอได้ปิ้งนี่
มา ใครมีโลนะ
เฮ็ดแล้วมันเฮ็ดแล้ว
น้ำมันแห้งเลย
อืม
มันลงเด็กน้อยมาเอาหลายเครือแล้วข่อยว่า
ไปขอเกลือก่อนเนาะเออ เขากำลังนองนั่นสลั่นหวั่นไหวอยู่
นะ เย็นลองงมดูกัน
ไปขอเกลือมาทาป่าก่อน
ปลา ขึ้นทางนู้นอ่ะปลาขึ้นทางฝั่งนู้นอ่ะเยอะเลย
อืม ไปขอเกลือก่อนไป ว้าย <laughs> มีแต่เดินกับเดินวันนี้
ไปยังไอ้เกลือ
ไปขอเกลือ โอเคท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะ
แหกัน
สาวยูไปขอเกลือมาทาป่าก่อน มากินข้าวป่ากินป่าอยู่ที่นองนะ เคยไทยเคยสระบุรีกับสะใภ้ ไทยล่ะ เคยลาว สะใภ้ไทยปุ่นกันไปจักสิเอื้นจังไดเนาะ นั่นแหละจ้าพบกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมพบกับสาว ยูเด้อ โอเค